สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ เรากำลังจะไปไหว้เอ่อหลวงพ่อดำที่สัตหีบ อยู่กับต้นน้ำครั้งที่เราก็ไม่ได้ลง แล้วก็จะเดินทางไปสัตหีบ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็น ไปเย็นไปไหม ไปดูกัน เราจะไปทำอะไรกัน เติมพลัง เหมือนมาทำสารคดีท่องเที่ยวเลย ถึงแล้วหลวงพ่อดำ ช่องแสมสารสัตหีบนะคะ เราจะเข้ามาติดทองข้างในกัน เราจะติดทองหลังพระ ใช่ เดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด ไม่ไม่ได้ waterproof
Waterproof waterproof อ่ะ
ไม่ได้ waterproof ค่ะแค่นี้พอ พอแล้ว
นะ
เฮ้ยตีระฆังตีทุกอันเลยเหรอ
อืม
อ๋อ ข้างหลังเราเป็นทะเลเห็นไหมคะ สวยมาก ข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่บนภูเขา วัดอยู่บนภูเขาแดดแรงมากด้วยอ่ะ
ไปไหม
สวยถ่ายเองแล้ว นี่ต้นมาแล้วเพิ่งตีระฆังเสร็จ ดูแขนด้วยระฆังจะแตกเอา <laughs> สวยไหม อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
ปลูก
ปลูกอะไร
ปลูกเซียมซีไอ้ยปลูกไอ้ปลูกใบ
เพื่อ
เออก็สมมติถ้ามันไม่ดีอะไรเงี้ยก็ อืมให้ปลูกไว้มันอาจจะดีขึ้น
ใช่เหรอ อ๋อ ความรู้ใหม่ของวัดนะคะ
เราไหว้พระเสร็จแล้ว
ลมแรงมากเลย แดดร้อนด้วย ให้ดูเห็นทะเลเห็นไหม มีเรือ สวยมาก ที่ช่องแสมสารอะไรไม่รู้ ใช่ปะ
อืมวัดหลวงพ่อดำ
วัดหลวงพ่อดำ ไหว้พระเสร็จแล้ว อิ่มบุญอิ่มใจ พร้อมไปเรียน เกรด เอ บ๊ายบาย